สรุปผลวันลุมพินี สิบเอ็ด ก่อนรับชมคลิปนี้อยากให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ พักยก สองสี่ ครบจบทุกความมัน พักยก สองสี่ ครับ เข้มข้นทุกคู่ไม่ทำให้แฟนมวยทั่วโลกผิดหวัง เริ่มที่คู่เอกประจำสัปดาห์ เป็นไฟท์รีแมตช์ที่หลายคนรอคอย ซุปเปอร์บอนทีเด็ดเก้าเก้า มวยเตะต่อยซ้ายแรงจากหนองบัวลำพู วัดพลังภาคสอง กับก้องไก่แอนนี่มวยไทย มวยซ้ายใจเด็ดจากพิษณุโลก ในกติกามวยไทยพิกัดแคทเวท หลังเคยเจอกันในศึกวันลุมพินีห้า เป็นทางซุปเปอร์บอนชนะคะแนนเอกฉันท์สุดมันแบบได้รับโบนัสไปทั้งสองคน ช่วงยกแรกก้องไก่ออกตัวแบบเน้นไม่ประมาท แต่ยังพลาดโดนหมัดซ้ายตรงของซุปเปอร์บอนทำให้โดนนับแปดไปก่อน ต่อยกสอง ซุปเปอร์บอนกลายเป็นมวยได้ใจ จัดซ้ายเข้าเต็มหน้าก้องไก่ ล่วงโดนนับแปดไปอีกรอบ เข้ายกตัดสิน ซุปเปอร์บอนไม่เปิดโอกาสให้ก้องไก่พลิกวิกฤตกลับมาได้ ครบสามยก ซุปเปอร์บอนเป็นฝ่ายชนะคะแนนเอกฉันท์ตามคาด ด้านไทสันแฮร์ริสัน มวยหนุ่มออสซี่ ได้โอกาสกลับมาแก้ตัว พบแลมโบ้ มอรัตนบัณฑิต ที่ได้โอกาสทองขึ้นชกแทนพงศิริ พีเคแสนชัยมวยไทยยิม ในกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวท ตลอดการแข่งขัน ทั้งสองสาดอาวุธใส่กันจนสะบักสะบอมทั้งคู่ ก่อนเป็นไทสันที่ได้จังหวะสอยแลมโบ้ล่วง ได้นับแปดในยกที่สอง ยกสาม เกมยังคงเดือดต่อเนื่อง ไทสันเห็นช่องสวนหมัดขวาเต็มแรง ส่งแลมโบ้ลงไปนอนกองกับพื้นลุกไม่ไหวในช่วงท้ายยก ชนะน็อกแบบสะใจ จนบอสชาตรีอดใจไม่ไหว แจกโบนัสให้ทั้งคู่ คนละ สามแสนห้าหมื่น บาทไปเลย อีกหนึ่งคู่ที่เรียกเสียงฮือฮาได้ดี คือการคัมแบ็กชกมวยไทยในรอบกว่า หก ปีของ วาย ทู เค ยอดไก่แก้วแฟร์เทค พบกับแองเจลอสเกียคูมิด มวยหมัดคมจากกรีซ ที่หวังกู้หน้าเก็บชัยไฟแรกรายการนี้ให้ได้ เสียงระฆังดังขึ้น ยอดไก่แก้ว เน้นยืนคุมเชิงเป็นหลัก ยกสอง ยอดไก่แก้วเริ่มเครื่องติด สาดแข้งซ้ายที่เข้าเป้าอยู่หลายดอก มาถึงยกตัดสิน แองเจลอส ไม่มีอะไรจะเสีย เดินหน้าชวนทะเลาะต่อเนื่อง แต่สุดท้ายไล่ไม่ทัน ครบสามยกกรรมการชูมือให้ยอดไก่แก้ว ชนะคะแนนเอกฉันท์ คืนเวทีชกมวยไทยได้อย่างสวยงาม วันลุมพินี สิบเอ็ด สร้างความบันเทิงให้กับแฟนมวยสมการรอคอย สัปดาห์นี้แจกโบนัสรวมไปอีก หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาท และก่อนจะจากกันไปในวันนี้ แอดมินขอวอนมือน้อยๆ ของพี่ๆน้องๆคอมวย ช่วยกันกด Subscribe ให้แอดมินด้วยนะครับ คนดูคลิปแอดมินหนึ่งคลิปมีแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เองที่กด Subscribe ให้เรา ปวดใจมากเลยครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่องสำหรับเดือนนี้ พักยก สองสี่ ครบจบทุกความมัน พักยก สองสี่ ครับ